สวัสดีครับ ผมตีรถสวยราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ครับผมวันนี้ ผมมาแนะนำรถเจ้า Revo สองพันห้า Fuel Fan ครับผม นี่ Revo ครับ Double Cab สองจุดสี่ เป็น Z Edition นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม อ่า นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมห้องเครื่องกันครับผม นี่เดิมๆเป็นแบบนี้ใหม่เอี่ยมอย่างนี้เลยครับ ซับในครับผม อ่า ไล่มาเลยครับคานหน้า นี่ยาวมาเลยครับ อันนี้ฝั่งนี้ครับ อันนี้เพจครับ แบตเตอรี่รอมาใส่นะครับ ไม่ต้องสงสัยว่าหายไปไหน อ่ารถคันนี้จัดทรงมาเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อกันครับ ล้อตัวนี้เราแถมให้เลยครับ จัดทรงมาเป็นยางสองสี่ห้า สี่ห้าสิบแปดนะครับ เป็นล้อสิบแปดนะครับ เวลเวลเวลเป็นแม็กห้าก้านนะครับ ยกขอบแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับผม อ่า โดยส่วนภายในครับแผงข้างประตูนี่กระจกไฟฟ้าครับผม ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าครับ อ่า ใหม่ๆเอี่ยมๆอย่างนี้เลยครับ นี่พวงมาลัยเป็นแบบนี้เลยครับ ทรงสปอร์ตสวยๆอย่างนี้ครับ หน้าจอนี้ครับเป็นของเดิมโรงงานนะครับ อ่า แอร์เป็นมือหมุนครับผม เกียร์ตัวนี้เป็นธรรมดานะครับ ปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับ ปรับได้นะครับ นี่คอนโซลกลางมีที่วางแก้วตรงนี้ด้วยนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังใหม่ๆสีดำแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังบ้างครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่เปิดเข้ามาเบาะใหม่ๆแบบนี้เลยครับ อ่า มีที่เท้าแขนใส่แก้วน้ำได้นะครับสำหรับ อ่า คนที่แบบนั่งแล้วแบบเดินทางอะไรพวกนี้ครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังครับ นี่มีแถมแม็ก liner ให้ด้วยครับผม คุณลูกค้าไม่ต้องไปใส่เพิ่มนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มเลยครับ อ่ารถจัดทรงมาสวยๆเลยครับ เย้ เดี๋ยวเรามาดู Revo อีกคันหนึ่งนะครับผม ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันนะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ อ่า เหมือนเดิมครับผม ดูข้างหน้าครับ ซับในคานหน้าครับ อ่า นี่เพจ ยี่สิบแท้ครับ นี่แบตใหม่ๆครับผม เดี๋ยวคันดูก็ได้แบตใหม่เหมือนกันครับ อ่า ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นแบบซีซีหน่อยครับผม อ่า มาพร้อมยาง นี่นะครับ สองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปดเหมือนกันครับ ใส่ยางเหมือนกันเลยครับ ขอบกระจกครับมีกันสาดให้ครับด้านบน สวยๆอย่างนี้เลยครับ ภายในกันครับ นี่ภายในตัวนี้ครับ มือเปิดข้างในเป็นโครเมียมครับผมอ่ากระจกอัตโนมัติมีเหมือนกัน ปรับมองข้างไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ได้เป็น พวงมาลัย multifunction นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ นี่หน้าจอเป็นของเดิมโรงงานนะครับ อ่า ตัวนี้มีกล้องหน้าให้ด้วยครับ คอยบันทึกเอาไว้ใส่เมมได้นะครับผม อ่า นี่เกียร์อัตโนมัติแบบนี้นะครับผม Eco Mode Power Mode ครับ นี่ที่ใส่ช่องเก็บสัมภาระกระจุกกระจิกครับ อ่า เบาะก็แบบนี้ครับ สีดำใหม่ ๆ แบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับ ในส่วนด้านหลังก็นี่ครับ ว่างครับเหมือนกันครับ ที่วางแก้วน้ำที่เท้าแขนครับ ตัวนี้ครับ มียางรองพื้นมาให้ครับกันรถเลอะครับ อ่า เวลาฝนตกย่ำขึ้นไปจะได้ไม่เปียกพรมในรถนะครับ มียางรองครับ ผมข้างหลังมีแม็กไลเนอร์ให้ อ่า นี่ครับลูกค้าไม่ต้องไปติดเพิ่มนะครับผม ดูได้ครับครบทุกคนมาเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาหาเราได้นะครับ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งรับประกันเครื่องเกียร์ สองหมื่น กิโลนะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมด้วยด่วนนะครับ ตามไลน์แอดที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ